สวัสดีค่ะนี้เดี๋ยววราพรจะอัปเดต ที่วราพรได้ ถมทีไปนะจ๊ะกะ ถมขึ้นสูงเติบไปได้จ้ะ อันนี้ก็ นี่เนาะวราพรตอนนี้ก็กำลังยืนอยู่ทั้งคันแท่ จ้ะ อันนี้กับประมาณ คิดว่าสามเมตรได้เยอะจ้ะ แต่กี้ก็สิเพื่อนก็สิซ้ำนี่แหละค่ะ อันนี้วราพรกับถมขึ้นไปประมาณสามเมตรนะ สูงอยู่ได้ประมาณ ให้ประมาณงานหนึ่งอะจ้ะ ที่แรกว่า ถมไปก่อนเนาะ มีเงินเท่ากับจังเห็นนะเห็นนี่อันถมไปนี่กะถมมาหลายปีแล้วจ้ะสามปีสี่ปีถมไปเรื่อยๆเนาะคาเทียเฮา ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อันนี้กะให้ตาเพิ่นมา เฮ็ดเสาให้ จ้ะ เดี๋ยวไปถ่ายจากมุมสูง นี่ สูงเติบไปจ้ะคุณเลี้ยวลงไปประมาณสามเมตร หน้ากำแพง นะคะ ประมาณงานหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นคลอง ชลประทานตรงข้างหน้าจะที่เป็นถนนลาดยางเนี่ยก็เป็นคลองชลประทาน คลองส่งน้ำ ตาเพิ่นกะซื้อ ของมาเฮ็ดให้ บ่ท่านอันนี้ก็คือบ่ท่านแล้ว บ่มีเวลาได้จ่าบ่มีเงิน <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายมาจากหน้าถนน นี่ก็จะเป็นถนน นี่ที่เฮาถมไว้ก็ไปฮอด ต้นบักพร้าวอ่ะจ้ะประมาณงานหนึ่ง ตากำลังเฮ็ดหน้า ค่ำแล้วโพเพ ถ้าย่างเขามากก็สิประมาณนี้จ้ะ ก็มีสา ตาก็สิกั้นหัวให้ สานี่จ้ะอันนี้ก็เฮ็ดตะกี้ก็เป็นทงหน้าคือกันนี่แหละจ้ะอันนี้ก็เฮ็ดทาง เฮ็ดทางลงหน้าใหม่ นะก็ถมขึ้นมานะคะ ย่ามนั้นรถก็ลงหนีเลย ลงนี่หมายถึงว่าแล่นลงหนีได้ว่าแม่ <laughs> หัวซักลงหนี กำลังหว่านข้าวจ้ะ บรรยากาศดีมาก แต่ว่าเห็นเป็นจั่งซี้เป็นตาเย็นเป็นหยังบ่แม่นเด้ฮ้อน แต่ว่าฮ้อนก็ฮ้อนแบบบรรยากาศดีเนาะจ้ะเนาะ นี่เพิ่นก็เฮ็ดนะคะ สูงสูงสูงเติบ ประมาณสามเมตร